โอเคก็ทุกคนครับก็แบบ ทุกคนก็อาจจะรู้นะว่า ไอโอคารุนเนี่ย map โอคารุนมันหายไปไหนนะครับ ก็คือ map ของโอคารุนมันอยู่นี่นะทุกคน นี่นะครับ เออ แต่ ทำไมถึงมีคนเล่นแค่0คนก็แบบ ก็คือแบบพอกดเข้าไปใช่ว่ามันเล่นไม่ได้ครับ ทางผู้พัฒนาก็ได้ปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยแต่ลืมไปอันนี้ไม่ใช่ map จริง map จริงมันอัน ไหน เนาะ อันนี้ map ปลอมนะครับ map ปลอม นี่นะครับ นี่ ซึ่ง ทางผู้พัฒนาเขาก็ได้ปิดเอาไว้นะครับ ซึ่งแบบก็ข้างล่างมันต้องเป็น UN แบบนี้นะครับ ถึงจะแบบใช่ map จริงนะครับ โอเค แต่มันมีคนเล่นหนึ่งคนได้ไงวะ น่าจะเป็น ทางผู้พัฒนาเล่นนะครับ โอเคเรามาเล่นอันนี้กัน อันนี้อาจจะ ค้างนิดหน่อย แต่ผมหวังว่าทุกคนก็ ไม่เป็นไรนะ เอาแล้วเหรอ มาเริ่มใหม่แล้วทุกคน มันอยู่ไหนเนาะทุกคน เอามันออกไปแล้วเหรอ ช่างมันเถอะทุกคน เราไปเล่น เป็นงูกัน นะ ชื่อผู้สร้างแบบชื่อโคตรยาว หวังจะไม่ให้มีใครมานี้เลยสินะ ไม่ให้มีใคร แบบเข้ารหัสได้ ซึ่งแบบงูก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ต้อง เก็บ ของสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะนั่นแหละ เนี่ยเอามาครับมา อันนี้ถ้าเราโดนคน มากๆนะครับเราก็จะแบบ อัตราได้ไม่ เกือบ ก็คือมันต้องกินไอตัวที่แบบ นั้นนะครับที่แบบ ไอตัวที่แบบเลขมันเป็นสีเขียวนะครับ ถึงจะกินได้นะถ้าเลขเป็นสีแดงเนี่ยกินไม่ได้นะ แต่เราจะไม่โดนมันกินนะครับ เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นงูเดียวดาย อุ้ย อย่า อย่า ถ้าผมมี Robux ผมคงแก้แค้นไปนานละ เฮ้ย เสียงผมเปลี่ยนไปเพราะว่าผมใช้แอปนะครับ แต่รู้ก็คอมเมนต์มา ไม่ต้องคอมเมนต์หรอก ดูคลิปคุณก็ได้นะครับ ตอนนี้แปลงร่างเป็นอะไรวะ งูเดียวดาย คนมันจะตามผม ถ้าโดนกินหางนะครับ มันแบบจะโดนกินไป มันค่อยจะงอกขึ้นมาใหม่ แอปไฟ โอ้ย มาทำอะไรกลางดึกแบบนี้รู้ไหม เอา แล้วมันก็มากินผมอ่ะ เออ ไม่ยุติ อุ้ย ชิตทุกคน เกือบได้ซอยแล้วไม่เอา เออ ดีนะไม่ใช่เดี๋ยวมากัน เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นงูเดียวดายเลย มากจัง มันอยู่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวกินผมนะ ให้กินแค่ส่วนหางนะ กินแค่ส่วนหางได้นะ ผมจะไม่ทำส่วนไส้กิน ไส้ AFK เออ โอ้ย อันนั้นมันงูเดียวดายตัวใหญ่ ผมหวังว่างูอย่างผมที่เจริญเติบโตมา มันน่าจะไม่กินงูอย่างผมนะ เอ้ย งูเดียวดายมาแล้ว เพราะว่าผมคือลูกของหมาป่าเดียวดาย อะ ล้อเล่น มาเลย อย่า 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 น่าไปเข้าใกล้มุดถ้ำดีกว่า มุดแล้วไม่ได้อะไรเหอะทุกคน ข้างบนเหมือนเห็นคือ โอ้โหย อีกแค่ 100 เดียวผมก็จะสู้มันได้แล้วนะ เชโด อาหารกลางวัน ขอบคุณครับ ขอบคุณอาหารกลางวัน ขอบคุณอาหารกลางวัน คุณลงมา ผมจะสวนไส้คุณ มันเริ่มจะเกิดแล้ว เวลางูยักษ์ออกล่าแล้ว อย่ามาสิ เฮ้ย งูเดียวดายมันตามผมมาอีกแล้วอะ นั่นนะงูเดียวดาย เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นงูเดียวดาย แต่งูมันไม่ร้องเอา นี่มีคน เออ ผมร้องมั่ว เชโด อาหารกลางวัน วันนี้ มีทอดกระเทียม กินผมใช่ไหม ตอนนั้นกินผมใช่ไหม กินผมใช่ไหม เออ นี่ข่อยขึ้นเป็นพระราชาเลย นี่ข่อยคือพระราชา โดนชิงมงกุฎแล้วเสียใจอะดิ เอามาเลย นั่นมันงูเดียวดายนี่ คุณจะเป็นเหรอ เอาเฮ้ย มีสปีดข่อยก็ต้องมีป่ะ เออ มาดิ ข่อยคืองูเดียวดาย ข่อยจะสะกดจิตตามคุณ จุ้ง อร่อย มันเร็วจัง เอ้า เฮ้ย ทุกคน บาดาบิงบองเน่งบาดาบังบาดาบัง ภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนนะ ทุกคนอย่าฟัง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเฉยๆนะ อันนี้อัดตอนกลางคืนนะ ก็แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือ 6% มาสิ มาสิ โอ้ สักร้อยแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ฆ่าไปหนึ่งดี มันไส เชดโดสกิน ขอบใจเด้อ มาดิ มาดิ เฮ้ย เจริญเติบโตโคตรไว จะเอาผมให้ได้เลยเหรอเนี่ย ทำไมพี่ถึงทำกับผมแบบนี้ ผมแค่ตัวอ้วนมันจะไปน่ากินเลย ใช่ปะทุกคน เออ แค่ตัวอ้วนจะไปน่ากินตรงไหน นั่นไงเรา อี ก็มาสิ ก็มาสิ ฟันไม่ต่อย แล้วมันก็จะตามผมมาอย่างเดียวเลย อะไรของมัน อย่าตามมาดิ ไอ้งูเดียวดาย เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นงูเดียวดายของแท้ให้ดูเลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เปลี่ยนใจเร็วจังอะ ฮ่าฮ่า เบื่อแล้ว เล่นแบบไหนดีอะทุกคน ผมให้ทุกคนเลือกว่าผมจะเล่นแบบไหน ระหว่างอันนี้กับอันนี้ ทุกคนคิดว่าผมจะเลือกอันไหน ติ๊กตอก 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 ฮัลโหล ผมเลือกอันนี้ทุกคน ว้าว วันพีซทุกคน มาดิ ลาลา ใครได้เป็นคุณยาย โอกาสที่จะเป็นคุณยาย เร็ว เอา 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 เดินได้เลย ไม่เคยรู้มาก่อน ขอบคุณครับ เอาไปปาใส่คุณย่าดิ อันนี้ประตูจิ๋ว ยังไงคุณย่าก็เข้าไม่ได้หรอก ทางเลือก นี่มันมีดคุณยาย ขอสังหารคุณยายหน่อย ผมหมั่นไส้ตูดคุณยาย มันมีคนเก็บได้ตั้งแต่แรกแล้ว คุณยาย ผมหมั่นไส้คุณยายมานานแล้ว มันนะ คุณยายจ๋า เกือบโดนหน้าผมแล้วนะ เออ มาดิ ยายไม่ไหวแล้วนะ เออ โดนไป คุณยายเอามีดผมมา โอ้ เจอของเล่น มาดิ ไอ้คุณยาย โดน โดน โดนแล้วลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยเหรอคุณยาย มาดิ มาดิ โคตรตึง ไม่เจอ มามีลูกเล่นอะไรให้โยนใส่คุณยายบ้าง คุณยายยังไม่ คุณยายเหลือ ฮ่าฮ่า เหรอ คุณยายตีเราจัง หน่อยแน่คุณยาย มานี่คุณยาย ถ้าคุณยายมาตรงนี้ผมจะยอมให้คุณยาย เดี๋ยวผมจะ ไม่ทันแล้วคุณยาย ยาฮู มาเร็วทุกคน หาของกัน โอเคค่ะ พอแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน